สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็วันอาทิตย์นะวันอาทิตย์เบาๆ วันอาทิตย์ที่ 9 นะครับ มกราคม 2565 11 โมงแล้ว 11 โมงแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูคลิปนี้นะ มาดูMetaverse Meta Universe นะครับ ก็ ดอยแบบ Meta ไปนะครับจากนี้ลง ไม่ได้เยาะเย้ยไม่ได้เยาะเย้ยไม่ได้ให้กำลังใจทุกคนนะเดี๋ยวก็ขึ้นแล้วเดี๋ยวก็ขึ้นแล้วเดี๋ยวก็ผ่านไปนะครับ สำหรับ ขา short ก็ ควรจะปิดได้แล้วนะครับ ไม่แต่ว่าคำว่าควรจะปิดไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่ลงแล้วนะครับมันก็อาจจะลงได้แต่เรื่องการเทรดเนี่ยพอมันจะมาชนแนวรับเนี่ย ควรจะปิดได้แล้วแหละนะครับ ลงก็ลงไม่เยอะแล้วนะแอดมองว่าแบบนั้นนะครับ แสน แต่คลิปก่อนก็บอกว่าจะลงไปถึง90 บาท100นะครับ มันก็เป็น คือมันก็ยังเป็นไปได้อยู่มุมมองนั้นยังอยู่นะครับแสน แต่ในเรื่องการเทรดนะตอนนี้คือมันไม่ควรจะทำอะไรนะครับตอนนี้คือควรจะ free flow ลูกผีลูกคนเนี่ย free flow ไว้ก่อนนะครับ ถ้ามันลงมาเนี่ยก็รอช้อนก็แค่นั้นนะครับ กองนี้ เล็งไว้กองนี้อยู่ มองแนวรับกองนี้นะครับเป็น demand เป็น demand supply ด้วย rally base แล้วก็ rally นะครับตรงนี้เล็งอยู่เล็งกองนี้นะครับ แต่ว่ามัน100ก็ยังน่าสนใจเพราะว่ากลัวมันไปตัวเลขกลมๆนะครับ เดี๋ยวเข้าเวท ตรงนี้มองว่าเป็นขา B นะขา B ใครที่อยู่ในกลุ่มของแอดนะครับกลุ่ม Elliott Wave ของแอดต้องเข้าใจแหละเพราะว่าแอดเคยบอกอยู่ว่ามันเด้ง B เตรียมลง C C ลงเป็น Impulse นะครับ ถ้าไม่ลงเป็น Impulse ก็ต้องลงเป็น ABCX ABC รหัส 5 นะครับก็ มองดูเหมือนจะเป็น Impulse นะตาเปล่า ตรงนี้ 1 2 3 4 5 1ถอย 2 ลงเว็บ 3 ไหมนะครับ 3 จบหรือยังนะ3อาจจะหรือมันอาจจะเป็น หรือลงเป็น ABC อาจจะถึง 3.9 แล้วเนี่ยถ้าทรงนี้นะครับ 3.9 แซนนะ 3.9 ลงมา 3.9 ปึ๊บเด้ง1ทีแล้วก็อาจจะจุ่มแล้วขึ้นนะครับ แบบนี้นะ 3.9 นะครับแสน เข้าไปฟังคลิปเก่าอ่ะคลิปก่อนหน้านะครับแสนที่แอดวิเคราะห์ไว้ มองว่ามันจะลงลึกแต่ว่าคือ ในเรื่อง action พอมันถึงจุดแนวรับมันก็ ต้องตัดสินใจนะครับ พิจารณาวางแผน ดีๆอ่ะวางแผนเพื่อที่เผื่อมันขึ้นเลยก็เป็นได้นะไม่ฟันธงนะครับ ไม่ฟันธง ไม่ฟันธงอะไรทั้งสิ้น แต่ว่าจากคลิปก่อนแอดมองว่าลงลึก พอมาเปลี่ยนเป้ากลัวมันกลับไปเป้าเก่านะครับ กลัวมันลงไป 90 บาท 100 บาทนะ ต้องแย่ไว้แล้วแหละนิดนึง 3.9 นะครับ ติดไว้นะบอกตัวเองไม่แนะนำการลงทุนนะครับ ต่อไป <coughs> ตรงนี้เดี๋ยวดูก่อนไป 1 ชั่วโมง ตรงนี้เป็นคล้ายๆtriangle นะครับสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมเนี่ย ที่จำกันมาก็เบรกฝั่งไหน follow ฝั่งนั้นนะครับ ที่จริงสามเหลี่ยมมันเป็นtriangle เนี่ยมันเป็น correction wave นะครับ มันก็จะอยู่บริเวณ 2 4B ตรงนี้ก็อาจจะเด้ง 4 นะครับ อาจจะเป็น wave 4 ลง wave 5 ก็อาจจะภาพนั้นก็ได้ แต่พอมาดูแบบนี้นะครับ 1 2 3 4 5 3 4 5 wave 1 1 เด้ง 2 ลง 3 ถอย 4 แบบนี้หรือเปล่า ลง 5 แต่ 5 ยังไม่จบ ไหม หรือเปล่า อาจจะแถวนี้ แล้วคราวนี้ wave 4 ไป wave 5 นะครับ wave 4 ไป 5 ถ้ามองมุมมองคลื่นส่ง wave 5 มันก็ต้องส่งต่อนะครับ ก็ 1 2 3 4 ลงอีก 1 ครั้งจุ่ม 3.9 มีโอกาสนะครับ มีโอกาส <coughs> มีโอกาสจบที่ 3.9 หรือว่า 100 เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตกันต่อ เดี๋ยวค่อยดูครับ ถ้า 3.9 รับอยู่ก็ เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวค่อยว่ากัน แสนไม่มั่นใจแล้ว แต่ว่าเป้าไกลคือลงลึกนะแสน ต่อไปมานาครับ มานา <coughs> เด้งข่าว ตรงนี้เด้งข่าว ซัมซุงเราก็ว่าอยู่มันเด้งอะไร แต่ก็อัปเดตให้ก็ลงต่อนะ คลิปก่อนหน้ามานานะครับ คลิปไหนอะ คลิปที่ จำไม่ได้แล้ว แต่ว่าบอกว่าลงต่อนะครับ อยู่ไหนแล้ว อยู่เว็บไหนแล้ว ไป time frame day มันเหมือน1 2 3มาดูแบบนี้นะเหมือน1 2 3ถอย4ถอย4ต้องถอย correction A B C คร่าวๆนะครับ คร่าวๆ แบบนี้เนาะ เว็บ3ถอย4เตรียมขึ้น5แบบนี้นะครับสำหรับใครที่เทพที่เก่งอยู่แล้วมาเห็นคลิปนี้นะครับอาจจะมีคอมเมนต์มีอะไรบ้างนะครับ ก็พูดคุยกันได้นะครับ ในคอมเมนต์พูดคุยกันได้ <laughs> ไม่ได้ปิดกั้นนะครับ พยายามในคุยกันเอาความรู้เอาอะไรมาหักล้างนะครับ อย่ามาแนวนักเลงคีย์บอร์ดนะครับ ก็ทำคลิปก็ทำให้ดูให้พิจารณาดูช่วยกันนะครับ แอบไปเห็นหลายๆเจ้าเขาทำคลิปมีคนเก่งเยอะเลยนะครับ มีคนเก่งเข้าไปแขวะไปอะไรเขาแบบนี้นะครับ เขาอุตส่าห์สละเวลามาทำคลิปให้นะ <laughs> ใช่ไหม ไม่เป็นไรครับแอดไม่ได้สนใจอยู่แล้วแค่มันเปลืองพลังงานอ่ะมันพลังงานลบ negative นะครับแต่พวกคนที่เก่งๆที่เข้าไปเถียงเขาก็ไม่รู้ว่าพอร์ตเขาเป็นยังไงนะ <laughs> อาจจะ คือช่างมัน ก็เห็นมีเข้ามาเหมือนกันแหละ แต่ไม่ได้สนใจแอดไม่ได้ให้ราคาบอกเลยใครที่จะเข้ามาด่าอะไรแอดไม่ได้ให้ราคานะครับเพราะแอดไม่ได้ ซีเรียสอะไรแอดไม่ได้ขอตังค์เขานะครับทุกวันนี้ก็มีงานมีเงิน ก็เลี้ยงตัวเองได้แล้วไม่ได้ไปขอตังค์ใครนะครับ <coughs> บอกไว้นักเลงคีย์บอร์ดเผื่อจะเข้ามาเกรียนนะครับบอกไว้นะ มองมุมมอง wave 3ถอย4นะครับเข้ากันต่อ บอกไว้ว่าไม่ได้สนใจนะครับแค่นั้นแล้วก็จะไม่พูดถึงนักเลงคีย์บอร์ดอีกแล้วหลังจากนี้นะ ปล่อยเขาเขามีความสุข ก็มองว่าย่อนะมานาคลิปก่อนหน้า สุดหรือยังเนี่ย 2.2.3 นะโครงสร้างหลักแอดมองแบบนี้นะครับตรงนี้เห็นมันส่งดีนะครับ1ย่อ2 C ตรงนี้แล้วก็ขึ้น3พุ่ง ถอย4ต้องเป็น ABC เรามาดูเว็บ4 drop time frame ไว้4ชั่วโมง ตรงนี้น่าจะเป็น A ตรงนี้น่าจะเป็น B แล้วก็เตรียมลงขา C ขา C ต้องลงเป็น impulse trending impulse หรือถ้าไม่เป็น trending impulse คุณก็ต้องเป็น ABC X ABC ลงรหัส 5 นะขานี้นะครับ แบบนี้แบบนี้ พึบ พึบ ประมาณนี้นะประมาณนี้ จะลงอีกไหมเนี่ย <coughs> หนึ่ง หนึ่งแบบนี้เหรอ 1 A B C แบบนี้เหรอ แล้วก็2 3 4 5 ลงแล้วมันลึกเกินไป ไม่อยากมองแบบนั้นเลย ตรงนี้เป็น correction ไม่มีส่วนใดขยายเลย ถูกแล้ว ตรงนี้น่าจะเป็น B B ลงขา C จบตอนไหนก็ได้แล้วแบบนี้ทั้งนั้น หรือว่าจบไปแล้ว หรือว่า 1 2 แต่ตรงนี้มันยาวนะครับ ตรงนี้มันยาว แอดจะสันนิษฐานไว้ก่อนว่าตรงนี้เป็นเวฟ3 งั้นก็ควรตรงนี้จะเป็น 4 ถอย 4 แล้วก็เตรียมลง 5 แต่ 2 อยู่ไหนเนี่ยปัญหาตอนนี้นะครับ ถ้า 2 อยู่ตรงนี้มันก็ไม่ใช่ เพราะ 4 มันโอเวอร์ มันหลุดฐาน 2 ไปอ่ะ 2 ก็ต้องอยู่ข้างบนแล้ว 1 ตรง 1 2 แล้วก็ทิ้ง 3 3 ขยาย ถอย 4 ลง 5 ซึ่ง 5 เนี่ย เว็บ 5 นี่มัน fail ได้นะครับ 5 fail ได้ อาจจะตรงนี้ก็ได้ 5 มันไม่มีเป้าอ่ะ มันต้องมาไล่ wave ข้างในดูอีกทีว่ามันจบ 5 หรือยังนะครับ 2.6 นะ ตรงนี้นะครับ แต่แอดมองว่าลงอีกนะ bias ในใจแอดมองว่า 2.2 ก็ได้นะครับ 2.2 2.6 นะ ไม่ควรจะถึง 1.8 หรอก มันลึกเกิน ขา C แต่มันก็ไม่มีคำว่าลึกเกินไปนะครับ แต่ มองว่าลง แล้วก็จะขึ้น จะเป็นขาขึ้นครั้งใหญ่ของ alternate นะครับ เอาคอยนะ ลงมาแล้วขึ้นครั้งใหญ่นะครับ ก็รอดูก่อนก็ได้นะครับ ไม่มั่นใจให้อยู่เฉยๆ ทับมือไว้ก่อนนะครับ Sand Mana Gala เหรียญเกม ในกลุ่ม LINE ในกลุ่ม Telegram ของแอดก็มองว่าจะลงนะ มองว่าจะลงเหรียญนี้ มองว่าจะลง แต่รอบก่อนหน้าก็เท่าไหร่อ่ะ 0.37 หรือเปล่า 37 มีคนมาถามว่ารับได้ไหมแอดก็บอกว่าน่าจะได้ แต่ปรากฏว่าลงต่อ ตรงนี้เหรอ แล้วมันก็เด้งนะครับ เป็นแบบนี้แล้วแหละนะ ทรงนี้ A ตรงนี้ B C จะลงถึงไหน กาล่าคือมันเป็นเหรียญเกม เหรียญเกมมันจะต้องกระแสนิดนึงอ่ะ ต้องกระแส เกมต้องดี เกมต้องดังนะครับ ก็โน่นแหละนะครับ 2.3 โน่นแหละ มีโอกาสลงไปถึงนะ 2.3 1 ลง 2 ปรับลึกนะครับ ปรับลึก เอาเป็นว่า 1 เวฟ 1 เพราะว่าเพิ่งขึ้นมากี่ segment แล้ว segment เดียว 2 segment 1 2 นะครับ 2 segment ก็เป็นไปได้ที่จะลง wave 2 1 ลง wave 2 นะครับ นะ 2 ปรับลึกนะครับ ตรงนี้ action ได้ไหมนะครับ action มันหลุด 61.8 ลงมาแล้วนะครับ ถ้ามันจะขึ้นก่อนโดยที่เรายังไม่ได้เก็บของนะครับ แต่มันขึ้นยังไงมันก็ต้องย่อนะครับ มันจะขึ้นเป็นขาต่อไปมันจะขึ้นเป็น impulse มันก็ต้องย่อ 2 wave 2 ถ้ามันขึ้น 1 ก็ต้องทิ้ง 2 นะครับ ตรงนี้ไม่แนะนำนะครับ ถ้าจะเอามาเอาตรงนี้เลยดีกว่า 2.3 ถ้ามันลง ถ้ามันไม่ลงมันก็ต้องย่อนะครับ ตรงนี้ยังไม่ควรทำอะไรกาล่านะ เป้าไกลนะครับ กาล่าเป้าไกล เอา impulse ก่อนหน้า เอารหัส 5 ก่อนหน้าก็ได้ ไม่พูดคำว่า impulse เดี๋ยวมีประเด็นนะครับ เดี๋ยวมีคนเก่งเข้ามาแขวะ ถ้ามองว่าลง1ลง2นะครับ ขาขึ้นถัดไปมันก็ควรจะเป็นเวฟ3 เวฟ3ต้องน่าจะขยายนะ ต้องไม่สั้นที่สุดนะครับ ก็ 1.5 ก็มีเป็นไปได้นะครับ 1.5 ดอลลาร์ แอดไม่ใช่สายกาวนะครับ แอดไม่ใช่สายกาว ว่ากันด้วย 1 เป้าแรก เป้าหนึ่ง อาจจะถึง0 1.06 แถวนี้นะครับ 1 ต้นๆ ต้น F2 ก็ 1.5 นะครับ เป้า 2 1.5 นะ แต่จบหรือยังไม่รู้นะครับจบหรือยังไม่รู้ ถ้ามันลงมาแบบนี้ น่าจะ rebound นิดนึงแล้วก็ลงมา แล้วก็ฟอร์มขึ้นไป นะครับน่าจะทรงนี้นะ เตรียมขึ้นหรือไม่ก็นอน นะครับ หรือไม่ก็นอนเลยนอนแบบนี้ นี่มิติใหม่แห่งการนอนอ้าว มันลื่นเมาส์ลื่น <laughs> โทษทีครับ เมาส์มันลื่นอาจจะเป็นแบบนี้นะครับอาจจะพื้ เล่นข้างล่างนานๆนานๆแล้วก็รอเผลอเผลอก็ขึ้นเลยนะครับ รอเราเผลอ สังเกตดูตัวที่มันขึ้นคือตัวที่เผลอนะครับ แต่พอเราไม่เผลอมันก็ไม่ขึ้นนะ ต้องเผลอก่อนนะครับกาล่า มองว่า ลงเพื่อขึ้นนะครับกาล่าแอดมองว่าลงเพื่อขึ้นปรับฐาน2นะตัวนี้ อาจจะสุดแล้วก็ได้แต่ถ้าจะทำอะไรตรงนี้อย่าเลยนะครับให้มันขึ้นมาแล้วก็ย่อหนึ่งทีแล้วขึ้นแบบนี้รอเข้าตอนจังหวะย่อก็ได้แต่ถ้ามันลงมาอีกก็ 2.3 ก็ต้องทำอะไรสักอย่างนะครับ 0.23 เนี่ย ไม่มีนะครับคำว่าไกลเกินไปไม่มีนะอย่ามองแต่แบบ แอดดรีมนี่มันยังไงวะมองตกลงจะขึ้นหรือลงทำไมตีเป้าไกลจัง ไม่มีทางที่มันจะเป็นไปได้ไม่มีนะครับคำว่าไม่มีทางมัน ไม่มีหรอกมันเป็นไปได้หมดนะครับ ในกลุ่ม Telegram แอดก็บอกแล้วว่ามันจะลงลึกมันจะ อาจจะแอดจะใช้คำว่าอาจจะไม่พูดฟันธงให้ ตัวเลขเป๊ะๆนะครับ เป็นไปได้อาจจะใช้คำพูดประมาณนี้นะ แต่ถ้ามันขึ้นก็ย่อ รอ follow ตอนย่อก็ได้นะครับ ก็ตาม Bitcoin นะเห็นมันวิ่งตาม Bitcoin อยู่เหรียญนี้ กาล่านะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับ ก็ ไม่มีอะไรแล้วนะเอา Metaverse พอ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอให้ทุกท่าน จะทำอะไรนะครับให้ใช้สตินะคิดดูให้ดีนะวางแผนค่อยๆคิด ยังไงอย่า all in นะครับผิดหลักการเลยนะครับ all in เนี่ย ผิดหลักการนักลงทุนนะครับมันไม่ควรจะมีคำว่า all in นะถ้าเป็นนักลงทุน นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีเงินใช้ครับสวัสดีครับ